ครับเมนูวันนี้ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับนี่ครับ เมนูแสนอร่อยครับทำง่ายๆครับนี่ครับ ไก่บ้านครับ วิธีการทำเครื่องปรุง อยู่ในคลิปเลยนะครับนี่ครับ ไปลงมือทำเลยครับ นี่ครับพริกแกงของเราครับนี่ครับ ตำพอหยาบๆพอละเอียดนะครับ แล้วก็เนื้อไก่บ้านของเราครับนี่ครับ หั่นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยกะเพราครับนี่ครับ กะเพราบ้าน เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันด้วย รสดีนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็ ผงนัวนะครับแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อยครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับ กระทะเราร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ3 ช้อนโต๊ะประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่พริกผัดพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนี่ครับ ผัดให้ฉุนให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ นี่ครับ ทำกินง่ายๆครับครัวบ้านๆครับครัวหรั่งนะครับ เมนูบ้านๆครับ ผัดให้หอมเลยครับ พอฉุนแล้วก็เติมน้ำปลาข้างกระทะนะครับนี่ครับ ทำให้หอมฉุนดีครับผัดของเรา ผัดจนหอมแล้วเราก็ใส่ เนื้อไก่ลงไปเลยครับนี่ครับ ผัดได้เลยคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่ ผัดจนให้ไก่เราตึงเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้มันโดนความร้อนทั่วๆกันครับทุกชิ้น แล้วเราก็เดี๋ยวจะเติมน้ำล้างครกครับเพื่อตุ๋นมันครับเป็นไก่บ้านค่อนข้างเหนียวนิดนึงครับ เดี๋ยวอร่อยครับไก่บ้านๆ พอผัดไก่เราตึงแล้วนะครับนี่ครับสุกทั่วถึงกันทุกชิ้นแล้ว เราก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลย เติมลงไปเลยครับ แล้วคนให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ผัดต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับ ครับเรามาปรุงรสชาติกันเลยครับ รสดีครับเติมไปเลย รสดี แล้วก็ผงนัวครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนี่ครับ น้ำปลา1 2 3แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนี่ครับ หอมเลยครับ น่ารับประทานมากเลย ไก่บ้านมัน เคี้ยวกับข้าวร้อนๆน้ำอร่อยครับ นี่ครับ เอาน้ำไว้ขยำข้าวนะครับผัดให้แห้งก็ได้นะครับแต่ ผมไว้ขยำข้าวร้อนๆครับอร่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยกะเพราด้วยนะครับนี่ครับ ปรุงรสอร่อยแล้ว กะเพราเยอะๆเลย ผัดเผ็ดไก่บ้านมันต้องกะเพราเยอะๆส่งกลิ่นหอมนี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับทีนี้ นี่ หอม หอมทั้งพริกแกง หอมทั้งกะเพราครับนี่ครับเมนูนี้ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านครับ พอชมคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปขึ้นมาครับนี่ครับ วันนี้สวัสดีครับ